อือหือ เอาตำใช่ไหมยาย
ตำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขานะคะเรากำลังจะตำส้มตำนะคะเอาชำๆนะยายเนาะ ตำหมักฮงนะจ้า
อย่างเลิศมาก
ทำส้มตำค่ะ ยายปาชอบรสยายปามชอบรสไหน
ไม่ต้องเผ็ดมาก
โว้ย จริงเหรอ
เน้น เน้นเปรี้ยวเน้นเค็ม
เน้นเปรี้ยวเน้นเค็มเนาะ ครกใหญ่มากเลยค่ะตำละเอียดเยอะ ยายปามไม่กินเผ็ดดิสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตำส้มตำค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะคะ
ทำ
แต่ว่าถูกมากเลยนะพูดถึงว่า
ใช่ค่ะ139 บาทค่ะ ตอนนี้แม่ FC แม่เจด้ากำลังแบบเถียงกันว่าใครเป็นเม้นหนึ่ง
ใครเป็นหนึ่ง
<laughs>
อันนี้คือมีดคมมาก
ทำกินเองนะคะเนี่ย
โอ้ตาย มีดคมมาก
อย่าใส่เลือดไปนะลูกนะ
ปูค่ะ
อยากกินจังหิวอะค่ะ
มาได้จ้า แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะที่ลุกโอ้กลิ่นตัวดีมากเลยนะ
ที่ไหนอะ เด็กสี่คนนั่นเหรอ
เออ ที่เราแบบที่เราไปมีเพศสัมพันธ์กับเขา
นี่เป็นปลาร้าปลาร้าสีโอเคไหมเจด้า
สีโอเคเลย
กลิ่นแบบ
เล็กน้อยพอ น้ำมะขามก็จะไม่มีน้ำ เขาไม่มีน้ำมะขามเปียกนะคะ
ไม่มีลูกไม่มี แม่ทำไมทำเครื่องคล่องจังคะ
ไม่มีน้ำมะขามเลยทำยังไงทีนี้ เฮียปามไป
ต้องวีนไหมเอาน้ำมะขามเหรอ
เอาน้ำมะขามหมดนะยาย เดี๋ยวนะถ้าไม่มีน้ำมะขามลูก
ไม่รอดเหรอ
รอดอยู่หัวมัดแล้วลูก
น้ำเยี่ยวแทนได้ไหมเปรี้ยวๆเหมือนกัน
ฉ่ำมาก อ๋อ
ตำอะไรอะคะอยากกินฝีมือแม่จัง
ส้มตำค่ะ
ปูปลาร้านะคะเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยดูนะแซ่บเนาะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาใส่ถ้วยเดียวหมดเลย
อ๋อจะเอา
คุณผู้ชมอาจจะปามได้ไหม น่าทานมากค่ะ
อืม อ่ะชิม ได้ไหม น้ำลายไหลแล้วอะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกับแม่เจด้าที่โต๊ะนะคะ เดี๋ยวใครจะเม้นอะไรก็หลังจากที่แม่เจด้านั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะสามารถพูดคุยกันได้นะคะ
แม่เจดาเวอร์
มากินหมา
มาคุณแม่ สวัสดีจ้า
โอ้ตาย
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ตำส้มตำค่ะน้ำลายไหลเพิ่นวานะคะตำส้มตำค่ะนะคะทำอะไรต้อง พี่น้อง โอ้โหตัดกระเด็นเวอร์ ส้มตำค่ะคุณผู้ชม คนที่ถือกล้องให้เมื่อกี้คือคุณแม่ปามี่นะติดตามได้ที่ช่องปามี่ปามี่โชว์
เอา
ไปมากยาย
มันไปไหนแล้วลูก อ่ะต้องเตอลูกสาว
มันกลัวไหมนี่มันจะไหม้อะค่ะ
เลิศ
อุ้ยรสอร่อย
มันเลิศลูกมันเลิศ
เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นั่นนะช้อนมาตัก
อยู่ตรงร่วมใจหมูกระทะค่ะบุฟเฟ่ ก็อร่อยยาย
อร่อยไหม ลูกเดี๋ยวแม่เอามาให้
เอานี่ไว้ข้างล่าง
ไม่ยายลุกได้แล้ว
นี่ทิชชู่ไอ้เนี่ยมาแล้วนะตะเกียบ
เอฟขโมยหน่อย
กินหมูกระทะนะคะคุณผู้ชมอ่านให้เบิง อยู่เรากับเหล่าบรรดาแม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะอุ้ยคนเหล่อยู่เย็นมาเลย
ร่วมใจหมูกระทะนะคะไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะคะกลับบ้านกิโลละ79 บาทนะคะกินที่นี่ ติดกับสามล้อนะคะ ไม่ใช่ตุกๆนะลูกนะสามล้อเฉยๆนะคะร้านสามล้อ อันนี้คุณแม่ปามี่ช่องอะไรคุณแม่
ดูฟันออฟปามี่ค่ะ
The Fun of ปันมี่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเธอจะงงเพราะเมื่อวานเธอก็บอกว่าคนนี้ก็คือแม่ปามี่แต่ของแม่ปามี่ศิลปศาสตร์ที่ไปเจอไง
อ๋อปามี่คนละปามี่นะคะ
เดี๋ยวคนจะงงว่าทำไมปามี่เยอะจัง
ปามี่เขาจะเป็นแฝดกันนะคะเอาจริงๆไม่ใช่แฝดซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นแฝดก็จะเป็นผัวเมียกันมาก่อนนะคะ
จบ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เออกินดู เอาลูกน้ำ
เอาลุกได้แล้วนะแม่
ไหนอะเอาลูกออกลูกน้ำใครวะน้ำจอยเหรอ
เนี่ย ส้มตำคือเก๋มาก แต่เผ็ดนะยาย
นี่หรอ
ไม่มากหรอก
อืม
ส้มตำค่ะ
นะ
โฆษณาชุดยายก่อนเลยเมื่อวานยายแต่งหน้าอะไรก็แต่งหน้าชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายใช่ไหม
กินดูนะ
เนี่ยอะไรนะ คือปลาลาจริงกันนะ นึกว่ามาจากเวียงจันทร์ลูก
ป้าเจด้าก็ตำเพชรแท้
ร้านร่วมใจค่ะยังก่อน
ก็ตำบะฮุงเพชรแท้
แต่หลานยายมันยังนะ
ปาติโทปาติโทปาติโท
จำไป
เอาแล้วมัวหมดแล้วอันนี้ จานมามีเหรอลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องลุกไม่ต้องนั่งนั่งนั่งไม่เป็นไรลูกนั่งนั่งนั่ง
<laughs> นางไปเอาอะไร
ตัวไหนจาน
มึงมาตำดีดาเลยนะ
รู้อย่างไร
นั่นแหละ รสมากอาจารย์
ถ้ามีน้ำมะขามเปียกนะแม่ล่ะแต่ละ
ไอ้พูดปูอะแปลว่าอะไร
สุดพลัง
อ๋อใครใช้อะใครใช้มา
เวอร์เวอร์
ใครเป็นคนใช้
ก็แม่ดุดดิวใช้ก่อนแม่ดุดดิวใช้จริงๆเขาใช้มาตลอดแหละคนอีสานอ่ะแต่ว่าคุณแม่ดุดดิวเอาให้มันเป็นกระแสฮิต คุณแม่ดุดดิวเขาจะโพสต์โพตลอด ก็เลยเด็กๆกันเธอก็เลยพูดตามกันเต็มเลยนะคะ
ไอ้นุมาทำยูทูบเบอร์เลยนะไอ้คุณชาไดอารี่ตุซี่อะที่ทำเรื่องไปส่งบ้านอะ ได้ดูยัง
อืม ชา
เออที่เอาไอเอเคไปส่งบ้าน
อุ้ยนางทำเพิ่งทำเหรอหรือว่าทำตั้งนานนะ
เพิ่งทำได้ EP 1เรื่องรายการแบบไปส่งบ้านแบบอารมณ์กระเทยขึ้นรถไปแล้วนั่งเมากันในรถไงเพราะการคุยในรถนี่มันเออ
อืม ในรถอีกแล้ว จริงๆอันเนี้ยคุยในรถมัน
มันก๊อปมาจากไอ้นั้นเออ
ก็มาจากจัสตินบีเบอร์ที่รายการคุยในรถน่ะ
อืม
ไม่ใช่จัสตินมันเป็นรายการหนึ่งที่เอาจัสตินไปอ่ะ
อร่อยมาก
น้ำจิ้มเลิศใช่ไหมแม่
เขาเรียกว่าตำบักหุ่งเลยลูก
ตำหมักฮงยาย น้ำจิ้มเลิศเนาะ
เลิศไปลูก
พี่ไม่จ่ายให้แน่หนูนะ
แล้วมีถึงแม่ไม่มีหรอ
พี่ต้องกินหำก่อน
เออเลิศนี่กันนะ
ไปกินแล้วมา
มึงไงหลักการนี้ไปตอบไหนขึ้นเมืองอ่ะ
กิน5 คน
กูใช้เกมมึงไปจัดการเลยล่ะ
เออนี่อร่อยนะพิมนะ
มันเป็นลูกชิ้นเนื้อยาย
ยายปาไม่กินน้ำจิ้มติด อ่ะสิเปาตำบักหุ่งอีหยังวะ เดี๋ยวเราจะมาตักน้ำจิ้มกันนะครับ
เอาให้แม่
ได้นะ ออกไม่ได้ น้ำจิ้มเขาอยู่ไหนนะ เหงื่อสัดเลยค่ะ อะไรน้ำจิ้มสูตรไหนอร่อยอ่ะ เดี๋ยวต้องใส่กระเทียมนิดนึงนะคะกรุบๆคุณผู้ชม แล้วก็ใส่พริกกรุบๆนะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ Hello what you eat eat หมูกระทะค่ะกินหมูกระทะมาเด้อจ้าพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนน้ำจิ้มอันไหนเลิศนะคะ อันนี้ก็น่าจะเลิศนะคะ เฮ้ยทำไมหกอ่ะ ทำไมหกเก่งจังเลย คุณแม่อ่ะ มันหกหน่อยนะ
ไม่เป็นไรแม่
โอ้ย นั่งกะยักยากพี่น้องค่ะ อ่ะพี่จอยเขาชอบกินน้ำมันเหรอ
น้ำมันอะไรลูก
น้ำมันเต็มจานเลยค่ะ
แล้วจบเพลงอะไรจบเพลงยังของนิเทศอ่ะ
ไม่เยอะนะยาย
ใครมาสอนนะ
แล้วของแม่ไม่เป็นหลีดเหรอพี่นี่
เป็นอะไรคณะแม่ไม่ใช่ส่ง
อ่ะแล้วทำไมไม่ส่ง ตีกันตี
ไม่มีงบ ปัญญา เดี๋ยวเอาอีกนะลูกนะ ทีนี้เอาแบบตำถาดอ่ะ ใหญ่ๆเลย
ได้ยาย มันไม่มีฐานให้เราหน่อยสิ อ่ะพี่จอยนางไปไหนแล้ว
ห้องน้ำ อ๋อวันนี้ไปโชว์ฝีมือตำส้มตำอยู่
นะครับมึงยอมเมื่อต้องเบิ่งเมื่อเนี่ย ขอน้ำเปล่าหน่อยลูก ซัมเบิงอยู่เด้อถ้าฮะ
ค่ะ
คุณมากไหมค่ะลูก
ไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ส้มตำรส
ฮะ
ไม่ค่อยอร่อยหรอไม่ถูกปาก
กินอะไรที่ถูกปาก โอ้ยตายโอ้ยมันแรงทุกวันแล้ว
เนี่ย
กว่ากินอะไรที่ถูกปากกินกล้วย
ป่วยอะไรอีดอกทองเหรอ
เคยสั้นหมดเลยก็ยาวยาวเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้กูจะส่งเลย ไม่ใช่กำลังเนี่ยนูตัวย่านูสาวกับวงเหียนเลย
ฉ่ำแซ่บค่ะ
ทำมาลูก
ตำไทยมาแล้วจ้ะ
ถ้าแม่เล่าความลับอะไรนี้จะหลุดไหมถ้าเล่าลูกอ่ะ
เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อน
อ่ะดูไปก่อนค่อยเล่า
กินเลยลูก
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวปาล์มจะเล่าความลับค่ะ